ข้อมูลประวัติหลวงพ่อกลั่น เกิด ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ อุปสมบท ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ขณะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มรณภาพ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี หกสิบ พรรษา พระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติผู้เป็นพระอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของเมืองไทยในบรรดาพระอาจารย์เจ้าของเหรียญเป็น คือเป็นพระอาจารย์ที่ปลุกเสกเหรียญรูปเหมือนของท่านด้วยตัวของท่านเองเหรียญของท่านที่เป็นพิมพ์นิยมนั้นราคาแพงอันดับหนึ่งในเมืองไทยก็แล้วกันคือแพงเป็นล้านบาทจริงๆว่ากันไปแล้วหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรท่านก็ดังมากแต่เหรียญรูปเหมือนของท่านยังไม่แพงเหมือนหลวงพ่อกลั่นเลย หรืออย่างหลวงพ่อสุขคิววัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งประวัติอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นขลังมากมายแต่ก็เป็นที่น่าแปลกอย่างมากที่เหรียญของท่านแพงสู้เหรียญของหลวงพ่อกลั่นไม่ได้ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นพระอาจารย์ยุคเก่าๆหลายท่านด้วยกันที่มีวิชาความรู้ในด้านธรรมชั้นสูงด้านกรรมฐานด้านวิชาอาคมขลังอย่างยอดเยี่ยมหลายๆท่านด้วยกัน พระอาจารย์หลายท่านสมัยก่อนในกรุงเก่าที่ลงตำราพิชัยสงครามได้ในจังหวัดต่างๆของเมืองไทยไม่มีที่ไหนบอกเอาไว้เลยว่าลงเครื่องพิชัยสงครามได้มีแต่ที่กรุงเก่าเท่านั้น ยุคของหลวงพ่อกลั่นพระเกจิที่มีชื่อเสียงอย่างมากในกรุงเก่ามีด้วยกันหลายรูปหลวงพ่อปุ่มวัดสัมมกันอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อรอดวัดสามไถหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบหลวงพ่อนวมวัดกลางหลวงพ่อกรองวัดเทพขันลอยหลวงพ่ออ่ำวัดวงคองท่านเก่งทางรักษาโรคด้วยสามารถมองหน้าคนก็รู้ว่าเป็นโรคอะไรท่านเก่งทางรักษาโรคขึ้นชื่อที่สุด นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อแพรวัดตโนดนครหลวงหลวงพ่อแพรวัดกลางคลองเสนาท่านก็เก่งสำหรับพระอาจารย์ที่สร้างเหรียญเอาไว้เป็นเหรียญที่เก่ามากอีกท่านหนึ่งก็คือพระอุปัชฌาเยท่านเป็นเจ้าคณะแขวงคือเจ้าคณะจังหวัดนั่นเองเหรียญท่านสร้างพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แต่เหรียญท่านราคาไม่แพง อดีตในจังหวัดนี้มีพระอาจารย์ที่รับการถ่ายทอดอาคมขลังจากสำนักต่างๆในยุคนั้นมีสำนักวัดตูมสำนักวัดประดู่ทรงธรรมทั้งสองสำนักนี้ได้สืบทอดตำรามนต์อาถรรพ์และด้านธรรมะมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วพระอาจารย์ในยุคกึ่งพุทธกาลก็หลายสิบรูปด้วยกันแม้แต่ทุกวันนี้และที่ผ่านมาพระอาจารย์หลายๆท่านก็รับการสืบทอดตำรามาจากสองสำนักนี้แหละ วัดพระญาติการามวัดนี้ในอดีตถือว่า อยู่ริมคลองระฆังก่อนเข้าตัวเมืองอยุธยาจะเห็นทางแยกเข้าวัดพระญาติการามแยกจากถนนเข้าไปอีกเล็กน้อยก็จะถึงวัดเจ้าอาวาสที่ปกครองวัดนี้ก่อนหลวงพ่อกลั่นนั้นไม่ทราบว่ามีใครบ้างหลังจากสิ้นหลวงพ่อท่านก็มาถึงหลวงพ่ออั้นหลานชายของหลวงพ่อกลั่นและมาถึงหลวงพ่อเฉลิมหลานของหลวงพ่ออั้น ปัจจุบันวัดนี้ได้รับการพัฒนาอย่างมากจากหลวงพ่อเฉลิมท่านสร้างวิหารขึ้นประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงพ่อกลั่นหลวงพ่อประดิษฐานรูปเหมือนท่านมีคนเดินทางไปกราบไหว้รูปเหมือนของท่านกันไม่ขาดมณฑปท่านสร้างถึงหลายล้านบาทสวยงามอย่างยิ่ง ชาติภูมิของหลวงพ่อกลั่นท่านเกิดที่บ้านอรัญญิกแต่ก่อนขึ้นกับอำเภอนครหลวงปัจจุบันขึ้นกับอำเภอท่าเรือพ่อท่านชื่ออินแม่ท่านชื่อชัน มีพี่น้องสี่คนหลวงพ่อกลั่นท่านเป็นคนโตพ่อแม่ท่านประกอบอาชีพในการทำนา เยาว์วัยท่านเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดอย่างมากรูปร่างหน้าตาคมรูปร่างโปร่งผิวขาวหมดจดท่านได้เข้าเรียนหนังสือที่วัดประดู่ทรงธรรมพระอาจารย์ม่วงเป็นพระอาจารย์สอนพระอาจารย์รูปนี้มีวิชาความรู้มากสมาธิแก่กล้ามีความรู้ทางธรรมสูงหลังจากที่เล่าเรียนเขียนอ่านแล้วท่านก็ไปช่วยพ่อแม่ท่านประกอบอาชีพทำนาด้วยท่านเป็นผู้ที่ชอบในวิชากระบี่กระบองทั้งวิชาการต่อสู้ในเชิงมวยท่านเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวและมีชั้นเชิงในการต่อสู้และชั้นเชิงในวิชา ท่านยังฝึกฝนในชั้นเชิงการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยตัวของท่านเองการชกมวยของท่านดังกระฉ่อนไปไกลอีกทั้งรูปร่างหน้าตาที่ดีเป็นเสน่ห์ต่อฝ่ายตรงข้ามทำให้ท่านมีศัตรูมากบางครั้งถึงขนาดดักทำร้ายท่านแต่ก็ถูกท่านปราบมาแล้วอย่างง่ายดายขนาดรุ่นใหญ่ยังต้องหลีกทางให้ท่านท่านไม่รังแกใครก่อนแต่ไม่ยอมให้ใครมารังแกท่าน พระอาจารย์สมัยก่อนนั้นแต่ละรูปล้วนแต่ผ่านชีวิตมาแล้วอย่างโชกโชน แม้แต่หลวงพ่อนวมวัดกลางท่านก็ไม่เบาเอาเลย สมัยเป็นหนุ่มนั้นก็เคยไปช่วยเพื่อนฉุดสาวคนรักของเพื่อนมาให้ท่านใจกล้าเข้าไปในบ้านเจ้าสาวเอา สาวงามออกมาได้ถึงจะผ่านมีดดาบหอกไม้ตะพดมาแล้วก็ไม่ระคายผิวหนังหลวงพ่อกลั่นท่านผ่านมาแล้วอย่างโชกโชนเพื่อนๆของท่านถูกรังแกจากคนบ้านอื่นจะต้องมาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือจนท่านได้รับสมญานามว่าพี่ใหญ่ นอกจากจะเก่งทางวิชาการกระบี่กระบองวิชามวยไทยในแบบการป้องกันตัวต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมแล้วท่านได้สนใจวิชาอาคมขลังสมัยก่อนต้องหนังดีคงกระพันชาตรีใครตีไม่แตกจะเป็นวิชาเสกหมากเสกใบพลูกินให้เหนียวเสกปูนพาดคออาพัดเหล้ากินให้หนังเหนียวหรือจะเสกฝุ่นเสกน้ำอาพัดน้ำลายกลืนฟันแทงไม่เข้าตีไม่แตก นอกจากนี้ท่านยังเรียนวิชาปลาไหลเผือกจับไม่ติดเวลาเข้าประจันด้วยศัตรูที่มีมากกว่าจะจับอย่างไรก็หลุดไปหมดหากไม่แน่จริงแล้วท่านจะไม่ได้รับสมญานามอย่างแน่นอน ท่านใช้ชีวิตมาอย่างมากในที่สุดท่านก็เบื่อชีวิตที่ผ่านมาหาแก่นสารอะไรไม่ได้เลยชีวิตผ่านไปวันหนึ่งอีกประการหนึ่งวันนี้ชนะได้วันต่อไปอาจแพ้แน่นอนไม่มีใครที่จะชนะไปได้ทุกครั้งท่านเองก็เคยล้มพวกนักเลงใหญ่มาแล้วต่อไปก็ต้องถูกคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนล้มท่านบ้างผู้คนที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงการต่อสู้และการหักหลังท่านพบเห็นมาแล้วท่านจึงตัดสินใจบวช หลวงพ่อบวชที่วัดประดู่ทรงธรรมท่านพระอุปัชฌาย์ม่วงเป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นพระอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านธรรมและด้านมนต์อาถรรพ์ต่างๆท่านศึกษาอยู่สำนักวัดประดู่ทรงธรรมได้รับความรู้ต่างๆเอาไว้อย่างมาก ประกอบกับท่านเป็นพระที่เอาการเอางานเป็นธุระในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพระอาจารย์หลวงพ่อม่วงเห็นว่าท่านสมควรจะ ไปอยู่ดูแลวัดพระญาติการามซึ่งตอนนั้นวัดกำลังขาดผู้ดูแลผู้นำในการบูรณะซ่อมแซมด้วยสภาพที่ก่อสร้างมาช้านาน ด้วยชื่อเสียงของท่านที่โด่งดังไปทั่วไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระอาจารย์อื่นๆในลุ่ม เจ้าพระยาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์ท่านชอบวิชาอาคมขลังและด้านความรู้ทางสมุนไพรยังเดินทางไปกราบท่านและฝากตัวเป็นศิษย์ท่านยังได้พบกับความขลังความศักดิ์สิทธิ์ให้ประจักษ์มาแล้วหลวงพ่อกลั่นท่านเป็นพระที่ชอบความสงบเงียบชอบการเจริญกรรมฐานภาวนาออกเดินธุดงค์ไปตามสถานที่ ต่างๆสมัยนั้นเมื่อเล่าเรียนวิชาแล้วต้องฝึกกรรมฐานให้แก่กล้ามีความรู้ทางด้านยาสมุนไพรในการรักษาไข้รักษาโรคร้ายต่างๆอีก ทั้งถอดถอนคุณไสยร้ายได้อย่างดี ถึงจะสามารถรักษาตัวรอดพ้นไปได้ เหรียญรูปเหมือนเหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นเหรียญทรงเสมาถือว่าเป็นเหรียญราคาแพงที่สุด สภาพสวยงามสมบูรณ์ราคาแพงเป็นล้านบาท เหรียญของท่านมีไม่มากนัก ส่วนมากที่พบจะเป็นเหรียญเก๊สร้างขึ้นในโอกาสที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์โบสถ์สมัยนั้นให้ผู้ร่วมทำบุญคนละบาทเดียวเอง คุณเอ๋ยสมัยนั้นเงินบาทหนึ่งแพงมาก ขนมตะโก้อันละสองสตางค์ อันโตรับประทานสองชิ้นก็อิ่ม ก๋วยเตี๋ยวชามละไม่กี่สตางค์ เหรียญของท่านด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อกลั่นท่านนั่งเต็มองค์ ห่มจีวร รัดอกข้างเหรียญเป็นภาษาไทยเขียนเอาไว้ว่าหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์กลั่นพระญาติใต้ขอบห่วงเหรียญเป็นตัวเลข พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ด้านหลังตรงกลางเหรียญจะเป็นตัวยันนะดอสมาธิ ใต้ตัวทอจะเป็นตัวนะปิดล้อมหรือนะตัวต้น และมีตัวขอมว่าพุทธสังมิคือตัวย่อหัวใจยอดศีลใช้ทางมหานิยมและแคล้วคลาดพิมพ์นิยมของเหรียญรุ่นนี้ให้ดูที่เส้นซึ่งแกะพลาดเป็นเส้น เกินตรงขมวดยันมีลักษณะคล้ายเบ็ดตกปลาจึงเรียกบล็อกนี้ว่าพิมพ์ขอเบ็ด หลังจากนั้นคณะกรรมการจากทางวัดพระญาติการามพร้อมด้วยหลวงพ่ออั้นเดินทางไปยังร้านห้างเตียนเซงซึ่งเป็นผู้ปั๊มเหรียญนี้ ทำขึ้นใหม่อีกครั้งนั้นสมเด็จพระมหาธีราจารย์ นิยมจันทนิน เจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดชนะสงครามขณะนั้นท่านยังเป็นสามเณรอยู่วัดเลียบยังเป็นสามเณรอยู่ร่วมเดินทางไปยังร้านด้วยทางร้านบอกว่าด้านหน้ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ส่วนด้านหลังชำรุดต้องทำขึ้นใหม่อีกสองพิมพ์คือพิมพ์เสี้ยนตองให้ดูด้านหลังเหรียญที่จะมีเส้นเป็นริ้วตลอดหลังเหรียญเต็มไปหมดและอีกพิมพ์หนึ่งคือพิมพ์หลังเรียบ ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อกลั่นท่านยังมีชีวิตอยู่ได้ปลุกเสกเหรียญทั้งสองรุ่นด้วยตัวท่านเองซึ่งระยะเวลาห่างจากเหรียญที่ปั๊มครั้งแรกไม่กี่ปีทำให้เหรียญมีราคาการเช่าหาแตกต่างกันอย่างมากเหรียญหลังเสี้ยนตองและเหรียญหลังเรียบราคาการเช่าหาดภาพสวยๆก็เป็นหมื่นเหมือนกันอีกทั้งให้ดูตัวตัดเหรียญที่ไม่เหมือนเหรียญรุ่นขอเบ็ดรอยตัดจะเรียบร้อยแล้ว เหรียญหลังเสี้ยนตองกับเหรียญหลังเรียบรอยตัดจะไม่เหมือนกัน และดูที่ด้านหน้าของเหรียญหลังเสี้ยนตองและเหรียญหลังเรียบด้านหน้าของเหรียญจะมีริ้วรอยของเม็ดคือกลากขึ้นอยู่ทั่วไปของเหรียญเพราะสนิมขึ้นบนเหล็กนั่นเอง เหรียญกลมของหลวงพ่อกลั่นสร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ห่มจีวรมีผ้ารัดอก แตกต่างจากเหรียญรุ่นแรกตรงที่ผ้ารัดอกรุ่นแรกผ้าสังฆติจะทับผ้ารัดอกแต่รุ่นนศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ผ้ารัดอกจะทับผ้าสังฆาฏิรอบขอบเหรียญจะเป็นตัวขอมอ่านว่านะมะนะอนกนะกกอนอะนะอากะอัง คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ด้านหลังจะเป็นตัวทอเหมือนรุ่นแรกแต่การเขียนแตกต่างกัน และมีตัวขอมเป็นตัวคาถาทางมหาอุด เหรียญรุ่นนี้มีทั้งเหรียญที่เรียกว่านกลมนรีให้ดูตรงใต้ฐานด้านหน้ารูปหลวงพ่อตัวนะ ปิดล้อมจะกลมและรีและอีกบล็อกหนึ่งเรียกว่าบล็อกตาช่างคือตัวนะ ใต้รูปหลวงพ่อจะติดไม่ชัดเจน เกิดจากการปั๊มเหรียญที่จริงนั้นเกิดจากการกดกระแทกของช่างที่ทำการปั๊มนั่นเองเครื่องมือสมัยนั้นยังไม่ทันสมัย ประกอบกับใช้การมากเหรียญมักจะเป็นห่วงเชื่อมเหรียญรุ่นนี้มีเนื้อทองแดงและทองเหลืองราคาการเช่าหาเป็นหมื่นเหมือนกัน คนในอยุธยาเขานิยมกันมากมีประสบการณ์ไม่แพ้รุ่นแรกเลย พระอาจารย์ที่ปลุกเสกก็เป็นพระอาจารย์ในยุคนั้นหลายรูปด้วยกัน เหรียญยันตะกร้อเหรียญรุ่นนี้มีรูปทรงคล้ายรูปอาร์มแต่สวยกว่าอาร์ม หลวงพ่อนั่งเต็มองค์มีตัวขอมอ่านว่ามะผุดผัดผิดอิติปิดปิดเป็นคาถาทางคงกระพันชาตรีทางป้องกัน อันตรายด้านหลังเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์มีเส้นลากหลักล้อมตัวนะโมพุทธายะถึงสามเส้นซ้อนกันมีตัวขอมอีกหลายตัวอ่านว่าพุทธสังมิเป็นคาถาทางยอดศิลาทางเมตตามหานิยมมาอาอุเรียกว่าแก้วสามประการใช้ทางป้องกันอันตรายภัยต่างๆและตัวพุทโธตัวต้นของคาถาบทสำคัญสำคัญใช้ย่อมาเหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อ ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีหลวงพ่ออั้นและหลวงพ่อต่างๆอีกหลายท่านด้วยกันร่วมกันปลุกเสก เหรียญที่กล่าวมาแล้วของท่านแต่ต้น เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมและราคาการเช่าหาแพงนอกจากนี้ยังมีเหรียญรุ่นชาตรีและเหรียญรุ่นอนุสาวรีย์เป็นเหรียญรูปไข่สร้างขึ้นเมื่อ ศ. สองพันห้าร้อยห้า ด้านหน้าเป็นรูปท่านนั่งเต็มองค์ด้านหลังจะใช้ยันไม่เหมือนก่อนก่อนที่ผ่านมารุ่นนี้ใช้ยันนโมตาบอดหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์อีกแบบหนึ่งยันตัวนี้ใช้ทางป้องกันอันตรายใช้ทางคงกระพันชาตรีและทางแคล้วคลาดเป็นพระนะจังงังอีกด้วยแต่เหรียญรุ่นชาตรีเป็นรูปทรงเสมาใช้ยันนโมตาบอดเหมือนรุ่นอนุสาวรีย์แต่มีตัวนะตัวต้นเหนือยันนโมตาบอดอีกตัวหนึ่ง เหรียญทั้งสองรุ่นนี้ราคาการเช่าหาแค่พันต้นๆเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังมีเหรียญรุ่นทวีลาภด้านหลังเหรียญรุ่นทวีลาภจะเป็นพระศิวลี ราคาการเช่าหาถ้าสวยๆก็พันกว่าบาทหรือหย่อนลงมารุ่นนี้หลวงพ่ออั้นท่านปลุกเสกและยังมีพระอาจารย์สายหลวงพ่อกลั่นอีกหลายท่านด้วยกัน หลวงพ่อกลั่นเป็นหนึ่งในสิบ คณาจารย์ผู้มีพลังจิตสูงในปี พ.ศ. สองสี่ห้าสอง ที่จังหวัดนครปฐมได้มีการชุมนุมพระอาจารย์จาก สำนักต่างๆทั่วประเทศไทยมีการทดสอบวิทยาคมและพลังจิตจากพระอาจารย์ทั่วประเทศที่ได้รับนิมนต์มาร่วมในพิธีร้อยกว่าองค์ ซึ่งแต่ละจังหวัดได้จัดให้พระอาจารย์เดินทางไป ร่วมในพิธีโดยมีการทดสอบพระอาจารย์ต่างๆครั้งละสิบองค์มีสมเด็จพระสังฆราช เข วัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่บริเวณวัด พระปฐมเจดีย์ในการทดสอบครั้งนั้นมีกติกาว่าให้เอาท่อนไม้มาหนึ่งท่อนวางบนม้าสองตัวแล้วเอากบใส่ไม้วางไว้บนท่อนไม้แล้วประธานฝ่ายสงฆ์จึงบอกกติกาว่าอาจารย์องค์ใดสามารถทำกบใส่ไม้ให้วิ่งใส่ไม้ไปกลับได้โดยกบไม่หล่นทำการทดสอบกันถึงสามวันสามคืนพระอาจารย์ส่วนมากสามารถใช้จิตบังคับให้กบวิ่งไปได้แต่กลับไม่ได้ที่ทำให้กบใส่ไม้ไปกลับได้มีด้วยกันสิบรูปในสิบรูปนั้นมีหลวงพ่อกลั่นเป็นหนึ่งในสิบนั้นด้วย หลวงพ่อกลั่นหลวงปู่บุญหลวงพ่อวัดมะขามเฒ่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกหลวงพ่อทองวัดเขากบทวาสี นครสวรรค์ หลวงพ่อปานวัด บางเหี้ย หลวงปู่ยิ้มหนองบัวหลวงพ่อจรวัดดอนรวบชุมพรความขลังของหลวงพ่อกลั่นเป็นที่กล่าวขานกันมาช้านานทั้งในคนอำเภออุทัยอำเภอนครหลวงหลวงพ่อกลั่นหลวงพ่อนวมวัดกลางหลวงพ่อกรองวัดเทพจันลอยทั้งสามท่านนี้นับถือกันมักจะลองวิชากันเสมอเสมอหลวงพ่อนวมนิมนต์ให้หลวงพ่อกลั่นไปร่วมงาน หรือเมื่อท่านไปเยี่ยมมักจะลองวิชากันถ้าแก้เคล็ดได้ก็สามารถเข้าวัดได้ทั้งสามท่านนี้นับถือกันมากแต่ต้องยอมให้หลวงพ่อกลั่นก็พลังจิตของท่านวิชานะจังงังของท่านเหนือกว่ามากทั้งย่นหนทางก็เก่งกว่า ผู้ใหญ่ทองดีผาสุกโอด ปัจจุบันอายุเกือบเก้าสิบปีแล้วแต่ยังแข็งแรงมากบุหรี่ไม่สูบสุราไม่ดื่มคนรุ่นเดียวกันล้มหายตายไปกันหมดผู้ใหญ่ทองดีเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อกลั่นท่านมีสมาธิแก่กล้ามากเราคิดอะไรท่านจะรู้หมดพอเห็นหน้าเท่านั้น ท่านจะทักทันทีใครไม่ดีถ้าเตือนไม่เชื่อจะตายโหงทุกรายผู้ใหญ่ทองดียังเล่าอีกว่าไปกราบท่านห้าครั้ง สมัยนั้นไปทางเรือพายไปแจวไปบ้างนอกจากนั้นแล้วถึงจะเดินด้วยเท้าสมัยนั้นมีคนเดินทางไปหาหลวงพ่อท่านไม่เคยขาด เหรียญของท่านสุดยอดเหนียวเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนั้นชาวบ้านใกล้วัดคลองน้ำชาใกล้วัดมเหยงเดินทางไปหาเพื่อนกลับเอามีดถูก คนร้ายดักยิงระยะห่างแค่สองเมตรเท่านั้นด้วยปืนลูกซองแต่ว่าลูกปืนยิงไม่เข้า และเมื่อหลายปีที่ผ่านมาที่ตำบลบ่อโพกำนันคนดังถูกหลานชายตนเองฆ่าตายเพราะผลประโยชน์คุมคลังสินค้าต่างๆกำนันคนดังมีเหรียญหลวงพ่อกลั่นถูกหลานตนเองยิงด้วยปืนพกหลายนัดไม่เข้ากำนันคิดไม่ถึงว่าหลานชายตนเองจะทำได้พวกหลานชายรู้ว่ายิงไม่เข้าพอกำนันชักปืนมาจะยิงสวนพวกนั้นจับกำนันและตีด้วยไม้แล้วกระชากสายสร้อยทองคำหนักสิบบาทออกแล้วยิงด้วย สายสร้อยทองคำหนักสิบบาทออกแล้วยิงด้วยปืนนัดเดียวกำนันตายตอนหลังพวกนั้นก็ตายจนหมดคนที่มีศีลธรรมประกอบแต่ความดีเรื่องตายโหงไม่มีผู้ใหญ่ทองดีบอกว่าเคยได้เหรียญท่านมาและตะกรุดโทนลูกอมผ้ายันก็มอบให้บุตรชายไปจนหอมอดอ เกือบลืมไปพระเครื่องของหลวงพ่อกลั่นที่ได้รับความนิยมอีกชนิดหนึ่งคือรูปเหมือนหล่อโบราณเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองผสมขนาดหน้าตักประมาณสองเซนติเมตรหลังค่อมถ้าใครไม่ใช้ความสังเกตแล้วอาจคิดว่าเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อหินวัดหนองสนมระยองรูปหล่อของท่านเมื่อก่อนจะพบบ่อยตอนหลังหายากมากถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ปลุกเสกหลวงพ่ออั้นท่านเป็นผู้สร้างปลุกเสกก็ตามรูปหล่อของท่านมี ประสบการณ์ทางแคล้วคลาดทางเหนียวอย่างมาก เหรียญหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติเป็นเหรียญที่มีอายุการสร้างถึงเจ็ดสิบปีแล้วเป็นเหรียญที่เก่ามากมีประสบการณ์สูงผู้ใดได้ไว้ บูชามักจะประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ เป็นเหรียญที่มีเหรียญเก๊มาก มีการตกแต่งให้เนื้อหาเหมือนของเก่า แต่ผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วยังสามารถ ดูออก ถ้าหารุ่นที่แพงอันดับหนึ่งไม่ได้ก็ลองหา รุ่นอื่นที่ราคาไม่แพงมาบูชาซีครับ แล้วจะรู้ว่ามี ประสบการณ์ขนาดไหน พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา หลวงพ่อกลั่นท่านเด่นทางคงกระพันชาตรี